เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพับ ซองใส่หน้ากากอนามัยหรือซองใส่แมสนะครับ สำหรับยุคโควิด สิบเก้า วันนี้เราก็จะพับกันแบบง่ายๆด้วยกระดาษ เอ สี่ แค่แผ่นเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ แรกนำกระดาษ เอ สี่ มา แล้วเราก็พับครึ่งกลาง แล้วก็รีด เมื่อพับเสร็จแล้วก็ให้ ให้นำมา เป็นแนวนี้ แนวตั้ง แนวนอน แล้วเราก็พับครึ่งอีกทีหนึ่ง แน่นอนเราก็รีดเลย เสร็จแล้วอันนี้ก็กางออก แล้วทีนี้เราก็พับอีก พับเข้ามาอีกหนึ่งทบนะครับ ให้ชนกับรอยตรงกลาง ก็ทำทั้งสองข้าง เมื่อพับเสร็จแล้วก็ ให้เรากางออกนะครับ กางแค่ตรงนี้ออกมา แล้วมันจะเป็น แล้วก็คลี่ออกมาให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ข้างนี้ก็ทำด้วยเช่นกันนะครับ คลี่มันออกมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยม เมื่อได้ลักษณะนี้แล้วเราก็กลับข้าง และให้เราพับส่วนนี้เข้ามาข้างใน พับเข้ามาให้ถึงรอย เราก็พับเข้ามาทั้งสองข้าง กะให้เท่ากันที่สุด เมื่อลักษณะแบบนี้แล้วก็ให้เราพับ ทำการพับขอบนี้ให้ให้ให้เท่ากับ ส่วนข้างล่าง ก็รีด ก็พับฝั่งนี้ลงมาเช่นกัน ครับเมื่อได้ลักษณะนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับซองใส่แมสหรือซองใส่หน้ากากอนามัยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะตกแต่งเพิ่มเติมก็สามารถทำได้เลยครับแต่ผม ขอไม่ทำแล้วกันนะครับ ก็เราก็เอาแมสมาใส่ แมสมามาทำการพับ พับสองทบนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ แล้วก็เอาสายคล้อง ก็เรียบร้อยแล้วครับซองใส่แมสแบบง่ายๆครับถ้าชอบใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ